นี่แหละคือพระเจ้า ที่ผมตามหาเป็นพระเจ้าที่คุณอยากติดตามเป็นพระเจ้าที่ผมอยากมอบถวายชีวิตให้ สวัสดีครับทุกท่าน ผมชื่อจอห์นรานีม และวันนี้ผมมีเป้สะพายหลังมาด้วย ผมเกิดที่เยเมนในครอบครัวมุสลิม ในเยเมนพวกเราจะใส่ชุดที่เรียกว่าจัมบิยามีดสั้น ซึ่งมีราคาแพงมากบางครั้งราคาอาจสูงถึง หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ เราจะใส่จัมบิยาพร้อมชุดยาวทุกวันศุกร์เมื่อไปมัสยิดกัน นี่คืออัตลักษณ์ในฐานะมุสลิมคุณต้องละหมาดวันละห้าเวลา ที่โรงเรียนพวกเขาจะสอนศาสนาอิสลามและอัลกุรอาน ซึ่งครูจะบังคับให้พวกเราท่องจำอัลกุรอานอยู่เสมอ โดยวัฒนธรรมเยเมนปกติ หรือส่วนใหญ่ครอบครัว จะเป็นผู้เลือกภรรยาให้กับคุณ ครอบครัวผมก็เช่นกัน และภรรยาก็คือลูกพี่ลูกน้องของผมเองครับ ตอนที่เรามั่นหมายผมอายุแค่ สิบสาม ส่วนคู่มั่นแก่กว่า ห้า ปีในตอนนั้นเธออายุ สิบแปด พอผมเรียนจบมัธยมตอนอายุ สิบแปด ก็แต่งงาน จากนั้นก็มีลูกสาวคนแรกและคนที่สอง เรามีลูกสาวด้วยกันสองคน ปี สองพันสิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ ขณะที่ผมกำลังเรียนมหาวิทยาลัย ก็เกิดความสงสัยในศาสนาอิสลามขึ้นถึงแม้ ผมจะละหมาดทุกวันวันละห้าเวลาก็ตาม ผมกลับรู้สึกถึงความกดดัน เหมือนถูกบีบบังคับจากวัฒนธรรมอิสลามดั้งเดิม ผมเริ่มตั้งคำถามสำคัญในใจ นี่คือสิ่งที่มาจากพระเจ้าจริงหรือ อัลเลาะห์อยู่ที่ไหน ในทางจิตวิญญาณผมไม่รู้สึกสัมผัสรับรู้ในพระองค์ได้เลย จู่ๆคุณพ่อก็เซอร์ไพรส์คุณแม่ด้วยการพาท่านไปมักกะ ซึ่งตัวผมตื่นเต้นมากเพราะคิดว่าอาจจะได้รับคำตอบในสิ่งที่ตัวเองสงสัย ที่นั่นเราต้องเดินรอบกะบะ หรือที่เรียกว่าบ้านของอัลเลาะห์ ขณะที่ผมเดินรอบๆหินดำผมกลับไม่รู้สึกอะไรเลยในจิตวิญญาณ ไม่รู้สึกถึงอัลเลาะห์ ผมจึงตระหนักว่าหากมีพระผู้สร้างที่แท้จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะมาจากพระเจ้า น่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ดังนั้นผมจึงตัดสินใจไม่เป็นมุสลิมอีกต่อไป แต่เก็บเป็นความลับไว้ในใจ เพราะผมไม่สามารถบอกใครได้ว่าผมไม่ใช่มุสลิมอีกต่อไป ผมกลายเป็นอดีตมุสลิมที่บอกใครไม่ได้ เพราะการออกจากอิสลามมีโทษประหาร เป็นเวลาสามปีที่ยุ่งยากมากในชีวิต คือต้องแสร้งทำตัวเป็นมุสลิมต่อหน้าครอบครัวเพื่อนฝูงชุมชน และชาวเยเมนทั้งที่ใจปฏิเสธไปแล้ว หากผมบอกพวกเขาว่าไม่ใช่มุสลิม พวกเขาอาจพาตัวไปขึ้นศาล หรืออาจมีคนในชุมชนมาฆ่าผมทิ้งก็ได้ ผมจึงตัดสินใจไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในประเทศอื่น มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมาก แต่เมื่อคุณไม่มีอะไรจะเสีย ชีวิตต้องดำเนินต่อไป ด้วยความหวังหรือไม่ก็ตายผมเลยเลือกไปอิหร่าน และหนีออกจากอิหร่านไปที่ตุรกี และออกจากตุรกีลงเรือเล็กไปที่กรีซท้ายที่สุดผมก็ถึงกรีซ ที่นั่นผมเจอชายชาวซีเรียคนหนึ่งเขามีรอยสักรูปกางเขนพระเยซู ผมถามว่าทำไมถึงสัก และเขาตอบกลับนายอยากรู้เรื่องพระเยซูเพิ่มเติมไหม ผมตอบแน่นอน ผมไปคริสตจักรในเช้าวันอาทิตย์ที่นั่นผมเจอทั้งผู้ชาย และผู้หญิงนมัสการพระเจ้าของชาวคัมภีร์ผู้เชื่อในไบเบิล พวกเขาโลดเต้นปรบมือร้องเพลงอย่างมีความสุข ผมมองดูพวกเขากำลังทำอะไรกัน เกิดความรู้สึกอิจฉาขึ้นในใจ และสัมผัสถึงพลังลึกลับบางอย่างณสถานที่แห่งนี้ ศิษยาภิบาลเทศนาเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ ซึ่งในตอนนั้นผมยังไม่ได้รับเชื่อพอจบรอบนมัสการพวกเขามอบพระคัมภีร์ใหม่เป็นภาษาอาหรับให้ ผมอ่านไบเบิลตั้งแต่ มัทธิวบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สาม คือมีใจหิวกระหาย อยากอ่านพระคัมภีร์จบเล่ม ทั้งในพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ ทุกคำถามที่ค้างคาใจเกี่ยวกับการอธิษฐานการอดอาหารรวมถึงอัตลักษณ์ตัวตนของผม สรุปเกี่ยวกับทุกเรื่องเลยผมพบคำตอบในพระคัมภีร์ไบเบิล ผมจึงพูดกับตัวเองว่านี่แหละพระเจ้าที่ผมตามหา นี่แหละคือพระเจ้าที่ผมอยากติดตาม นี่แหละคือพระเจ้าที่ผมอยากมอบถวายชีวิตให้ และใจผมเริ่มเปลี่ยน ช่างเป็นคำสอนที่บริสุทธิ์งดงามมากที่สุดในชีวิตที่ผมเคยได้ยินมา หลังจากนั้นหนึ่งปี ผมก็ตัดสินใจรับบัพติศมาในน้ำ เมื่อมาเป็นคริสเตียน ผมเริ่มค้นหาข้อมูลในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับคริสเตียนเยเมน ซึ่งก็หาไม่เจอ ผมมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า และเป็นแรงผลักดันในใจเป็นอย่างมาก ที่จะประกาศความเชื่อของผม เกี่ยวกับพระเยซู ให้กับคนของผมก่อนเป็นอันดับแรก ผมอยากพูดสิ่งหนึ่งที่สำคัญกับทุกคนเพื่อพระคริสต์ จึงเริ่มแบ่งปันและแชร์ความเชื่อของผมออกไปผ่านทางโซเชียลมีเดีย ผมแชร์คลิปบัพติศมา และคำพยานของผมในภาษาอาหรับ จนกลายเป็นไวรัลที่ข้อมูลได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว และกว้างขวางบนอินเทอร์เน็ต เมื่อครอบครัวเห็นคลิปวิดีโอต่างๆ พวกเขาตกใจมาก ทั้งชุมชนที่ผมอยู่รวมถึงชาวเยเมน และยูทูบเบอร์ชาวเยเมน พวกเขาเริ่มทำวิดีโอโจมตีผม อิหม่ามในมัสยิดประจำหมู่บ้านที่เติบโตมา ประกาศฟัตวาให้ยุติการแต่งงานของผม พวกเขาเอาลูกสาวผมไป และคุณแม่ท่านก็เสียใจมาก ผมจำได้ว่าคุยโทรศัพท์กับแม่ท่านพยายามบอกให้หยุด ได้โปรดเถอะลูกแม่ไม่อยากเชื่อเลยจริงๆว่านี่คือลูกของแม่ นี่มันไม่ใช่ตัวลูกเลย สมมุติหากครอบครัวสนับสนุนผมในฐานะคริสเตียน พวกเขาอาจถูกฆ่าตายในเยเมนได้อย่างง่ายดาย เพราะคนเข้าถึงพวกเขาได้ตลอดเวลา ดังนั้นหากเขาสนับสนุน พวกเขาก็ต้องตกอยู่ในอันตรายอย่างใหญ่หลวง เป็นอะไรที่ยากลำบากมาก ผมยึดมั่นในพระคัมภีร์ และผมจำถ้อยคำในสิ่งที่พระเยซูสอนได้เสมอ แล้วจะมีประโยชน์อะไรถ้าคนคนนั้นได้สิ่งของทั้งหมดในโลก แต่กลับสูญเสียจิตวิญญาณของตน ผมรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของผมคือใคร และเป็นใคร ชีวิตผมเป็นของกษัตริย์แห่งสวรรค์ หากผมตายภายในวันนี้ พรุ่งนี้ หรือวันไหนๆ ผมรู้ตัวเองจะไปไหน พวกเขาอาจฆ่าผมได้แต่กายแต่จิตวิญญาณไม่ ผมได้รับชีวิตนิรันดร์จากพระเมสสิยาพระเยซูผู้ที่ผมเชื่อ ใช่ครับผมมองอนาคตด้วยสายตาของพระเจ้า พระองค์ทรงล่วงรู้อนาคต ถึงแม้ผมจะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่พระเจ้าของผมทรงทราบแน่นอน ผมอธิษฐานเผื่อครอบครัวเสมอ ถึงแม้ในสายตาผมอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่จะได้เจอกับลูกสาวอีกครั้ง และครอบครัว แต่ผมวางทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์พระเจ้า ได้โปรดดูแลพวกเขาด้วยเถิด ดังนั้นในแต่ละวัน ผมดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและความชื่นชมยินดี ที่มาจากพระเจ้าอย่างมีความสุข และผมรักพระองค์ ผมอยากแบ่งปันเรื่องราวที่มีความสุขความยินดีกับพระองค์ให้กับทุกคน ผ่านทางโซเชียลมีเดีย มีชาวเยเมนมากมายหลายคนมาก ที่กลับใจมาเป็นคริสเตียน ทั้งในและนอกประเทศ ซึ่งมันน่าทึ่งมาก มันทำให้ผมมีแรงผลักดันอย่างแรงกล้า มีกำลังใจมากขึ้น ที่จะก้าวต่อไปในการประกาศ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูครับผมจะแบ่งปัน และเป็นกระบอกเสียงให้กับพระองค์ เพราะพระเจ้าตรัสว่าให้พูดแทนคนที่พวกเขาพูดอะไรไม่ได้ เพราะชาวเยเมนไม่สามารถพูดเพื่อตัวเอง นี่จึงเป็นเหตุผล ที่ผมมาแบ่งปันและประกาศผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆ เยเมนเพื่อพระคริสต์ มีชาวเยเมนที่เป็นคริสเตียนในประเทศเยเมน พวกเขารักพระเยซูคริสต์ เราต้องอธิษฐานเผื่อพวกเขาและยืนเคียงข้างพวกเขา ในฐานะชาวเยเมน ผมเข้าใจพวกเขา และผมจะไม่หยุดแบ่งปันความเชื่อของผม ถึงแม้จะต้องตายก็ไม่เป็นไรผมไม่เสียดาย เพราะรู้สึกเป็นเกียรติและสิทธิพิเศษ นี่คือชีวิตใหม่ของผมกับพระเยซูคริสต์ ผมตั้งใจที่จะใกล้ชิดติดสนิทกับพระเยซูทุกวัน ไม่อยากห่างจากพระองค์ และจะไม่หันหลังกลับ